เห็นดีป่ะ เอาแล้วเราจะไปไหนต่ออะไรยังไงครับวันนี้
เดี๋ยวไปกินข้าวครับ
แล้วไงต่อครับ
ดูผลฟ้าก่อนถ้าเกิดโอเคเราก็ จะไป ดำน้ำที่ร่องน้ำจาบังให้ได้ครับ
เราจะได้มัวจะได้ปะ
อีพีเป็นเพื่อนยุ้ย เออเห็นแล้วเป็นเมนู เนี่ย กูเห็นในเฟซไง ไม่ทักกันเลยนะ ฮะ ทักกันยัง ทักแล้ว
สวัสดี PALAPILII Thailand ทุกคนนะครับวันนี้โชคดีมากๆเลยเมื่อกี้มีพี่ใจดีนะครับมาเดินเรื่องให้เราเราจะได้ไปที่ เกาะหินงามแล้วเย่เย่เย่แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปจาบังหรือเปล่าเพราะลมแม่งยังแรงอยู่เลยทีนี้เมื่อกี้ขอเขาขึ้นมาตรงเขาเรียกอะไรที่เช็คพายุที่เช็คลมอะสูงมากเลยขึ้นมาแล้วขาสั่นดูดิ ดูความสูงของมัน สูงชิบหายเลยแต่วิวสวยโว้ยมาดูมาดูมาดูว้าว เป็นไงสวยเปล่า bye bye กล้องหน่อย นี่เห็นไหมเพื่อนเรา bye bye อยู่ นู่น สวยสวย พายุเข้านะครับต้องเอาชูชีพให้เพื่อนก่อน
Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the
ไอ้เหี้ยแล้วกูถ่ายอ๊วกคนทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยถ่ายไหมเนี่ย ถ่ายทำไม
You know that I'm a crazy bitch. I do what I want when I feel like it. All I wanna do is lose Control. Oh, oh. But you don't really give a shit. You go with it, go with it, go with it. 'Cause you're fucking crazy rock and roll. Yeah, you said, hey, what's your name?
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
เกาะราวี
เกาะราวีแต่เป็นหาดทรายขาวนะครับผมบรรยากาศชิลโคตรโคตรเลยดีแล้วนะที่ได้มาตอนแรกว่าจะเกือบไม่ได้มาแล้ว เพราะเอิญว่ามีพี่ใจดีช่วยไว้อย่างที่ได้บอกไปตอนแรกเดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนเนาะบ๊ายบาย สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ หินงามนะครับเรากำลังจะเปลี่ยนเรือไปที่
ไปลง
เรือหางยาวแล้วก็ ไปที่ร่องน้ำจาบังต่อ <laughs> วนเข้าไปด้านข้างในก่อน ไปเลย พี่เดี๋ยวผมจะไม่ได้เจอพี่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ เฮ้ยพี่ขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยดิ
นี่ถ้าเราไม่ได้พี่เอกคนเสื้อเหลืองบนเรือลำใหญ่นั้นนะเราคงไม่ได้ สัมผัสกับหาดทรายขาว คงไม่ได้ เห็นปลายเกาะของเกาะหินงามหรือแม้กระทั่งกระโดดลงน้ำเล่นกับเพื่อนๆนะฮะ ประเทศเรามันก็แปลกนะครับ ทำไมถึงชอบมากินโกงนักท่องเที่ยวก็ไม่รู้ ทำไมถึงไม่ช่วยกันพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศเราให้มันดียิ่งขึ้นไป มันน่าคิดนะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปล่องน้ำจาบังกัน พวกเราทั้ง10คนต้องขอบคุณพี่เอกมากๆครับขอบคุณครับ
เอ้ยตอนนี้อยู่ที่ร่องน้ำจาบังเว้ยเฮ้ยดูสิพี่ชิวสักเลยอู้ ร่องน้ำจาบังก็คือมันอยู่บริเวณกลางทะเลเลยนะครับแต่มันจะเป็น คล้ายๆกับว่าคล้ายๆดินดอนที่มันอยู่ระหว่างเกาะ มันก็เลยจะมีปะการังที่เนี่ยมีกระปังหาด้วยพวกปะการังที่เป็นปะการังสีเช่นพวกสีแดงสีอะไรเงี้ยที่แตกต่างจาก ปะการังบริเวณอื่นๆนะฮะก็ นี่ดูรอบๆ นี่ เป็นไงบ้างอันนี้คือตอนนี้เราอยู่ตรงกลางจริงๆปกติเวลาดำน้ำมันจะต้องอยู่แบบติดเกาะใช่ไหม แต่ตอนนี้คือ เรา อยู่ตรงกลางเลยจริงๆ เยี่ยสุดยอดเลยอ่ะสุดจะดิกวี ทำไมทุกครั้งที่เที่ยวจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย เวลามันกระชั้นชิดกระชั้นชิด มันจะเสี่ยงตกเครื่อง มันจะเสี่ยงตกรถ มันจะเสี่ยงตกน้ำ แต่แนว
ได้แล้ว กูเป็นขาประจำไง
<laughs> ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังจะออกจาก Mountain Resort นะครับ เพื่อไปยังท่าเรือนะฮะ เพื่อที่เราจะไป ปากน้ำปาลา แต่ละคนครับดำน้ำดูมีความสุขมากครับ ส่งเสียงนะครับ สุดยอดเลยนะครับทริปนี้ไม่มีดราม่าสักแอะนะ
เดี๋ยวแวะตลาด
สวัสดีวันที่ 4 ของทริปครับ ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ว่าจะตกเรือหรือไม่ตกเรืออีกแล้ว ไม่รู้มันเป็นอะไรแม่งจะตกเรืออีกแล้ว ของดการถ่ายคลิปไว้ตลอดการเดินทางจนกว่าจะถึงตรังครับ กูเบื่อมากเลยตอนนี้เอาจริงๆ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ตอนนี้อยู่ในเรือสปีดโบ๊ทนะครับ
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับไม่มีอะไร
อุบิเหตุครับ เรือแม่งแตกเว้ยคลื่นมาแรงมาก เสียงปังปั้งเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนนี้คนกำลังยุ่งมาก คือตอนนี้ทุกคนย้ายมาอยู่ตรงท้ายเรือฝั่งขวาหมดเลยเพราะว่าเพื่อให้มาถ่วงน้ำหนัก สังเกตดูว่าฝั่งซ้ายจะว่าง โอเค ตอนนี้เราก็เจอพี่รถตู้แล้วฮะ เดี๋ยวเราตามพี่เข้าไป ตอนนี้เราก็อยู่บนรถตู้แล้ว เย้ เป็นไงบ้างพีท
สนุกดีค่ะ
<laughs> เฮ้ยเรากำลังจะไปตรังกันแล้วเรากำลังจะไปตรังกันแล้ว นานฉันเพียงต้องการให้เธอ รักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็อย่า บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีตอนนี้เราอยู่ที่ตรังสถานีรถไฟตรังอยู่โรงแรมสีตรังโรงแรมที่เราจองเอาไว้นะครับ เย้ เดี๋ยวมาถ่ายรูปเล่นกันสวยดี โอ้ยเฮ้ยกูนึกว่าแต่คนขอทาน ยีขอให้ได้อยู่ในกล้อง
มีสตังค์นี่มันช่างดีเหลือเกิน มีสตังค์จะทำอะไรก็เพลินจะตาย ไม่ต้องดิ้นต้องรนจะนกจะไม้จะเอาอะไร